ครับสวัสดีท่านผู้นำทุกท่านนะครับท่านนักเรียนรู้ท่านผู้ติดตามทุกท่านครับ วันนี้ผมจะคุยให้ฟังเรื่องของจุดเริ่มต้นเพื่อความสำเร็จนะครับการเริ่มต้นเพื่อความสำเร็จ หรือว่าใช้หัวข้อ ภาษาอังกฤษว่า Start for Success เราจะเริ่มต้นเพื่อความสำเร็จ วันนี้เรียนรู้กับผมดร.นงรักทุกคน เรามาดูกันว่า ความสำเร็จหรือว่าคนที่จะประสบความสำเร็จเขาเริ่มต้น จากอะไรเริ่มต้นอย่างไร วันนี้จะคุยให้ฟังแบบสั้นๆดังนี้นะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นหรือว่าการ start เพื่อความสำเร็จครับ จุดเริ่มต้นที่น่าสนใจก็คือ เรา ทำได้ง่ายๆดังต่อไปนี้ มามองภาพรวมกันก่อนครับนี่คือภาพรวมของการเริ่มต้นของคนสำเร็จ ก็จะมีแบบนี้นะครับ อันแรกสุดผมอยากให้มุมมองเรื่องนี้ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจครับ คนสำเร็จมักจะ เริ่มต้นบนกระดาษ ก็แปลว่าคนสำเร็จมักจะเขียนเป้าหมาย ที่อยู่ในอากาศลงมาไว้บนกระดาษ สำหรับท่านที่ตั้งใจว่าจะไม่มีเป้าหมายก็เขียนลงบนกระดาษว่าเป้าหมายคือจะไม่มีเป้าหมายนะครับ เห็นไหมครับแม้เราจะไม่ตั้งเป้าก็จงตั้งเป้าว่าไม่ตั้งเป้า เราก็จะชัดเจนขึ้นครับ การที่เขียนบนกระดาษมันก็แปลงสิ่งที่อยู่ในอากาศให้เป็นรูปธรรมได้เบื้องต้นแล้ว หยิบกระดาษหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาเริ่มต้นวันนี้ครับเขียนสิ่งที่ตั้งใจ จะให้เกิดขึ้นจากนี้ไปในชีวิตระยะสั้นกลางยาว คนสำเร็จเขาจะเริ่มต้นในส่วนที่2นะครับ ความสำเร็จและคนที่ประสบความสำเร็จมักจะ เริ่มต้น ด้วยภาพสุดท้ายที่ชัดเจน ว่าสุดท้ายแล้วอยากให้เกิดอะไรขึ้น สุดท้ายแล้วเห็นอะไร เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องสุขภาพเรื่องสังคม ครอบครัว เรื่องส่วนตัวการพัฒนาตนเองเรื่องจิตวิญญาณ เรื่องชุมชนที่ตัวเองจากมาบ้านเกิดเมืองนอน ถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษก็คือ begin with the end in mind เป็นการให้อนาคตมากำหนดปัจจุบัน ถ้าอนาคตอยากจะจบด้วยคำว่าสุขภาพดี วันนี้ก็ต้องเริ่มต้นที่จะหยุดการบริโภคบางอย่างที่เป็นสารเคมีที่กระตุ้นให้เกิดการเจ็บป่วย คนสำเร็จมักจะเริ่มต้นจากสิ่งที่เรียกว่า หินก้อนใหญ่ ในภาษาของการเทรนนิ่ง เรียกว่าหินก้อนใหญ่หรือว่า Big Rock Big Rock ตัวนี้นะครับ เวลาเราจะใส่หินลงไปในถัง ที่มีกรวดมีทรายกับหินก้อนใหญ่ ถ้าเราใส่หินก้อนใส่กรวดลงไปก่อนเราจะใส่หินก้อนใหญ่ได้ไม่หมด หินก้อนใหญ่ในที่นี้ถ้าเป็นเรื่องชีวิตและความสำเร็จก็คือเอาให้ชัดว่างานครอบครัวสังคมส่วนตัวการเงินสุขภาพ คนสำเร็จมักจะเริ่มต้นจากการถามคำว่า why ถามคำนี้ก่อนครับ why คนสำเร็จจะเริ่มต้น ถอยหลังออกมาจากคำว่า what กับ how ก็แปลว่าแทนที่จะไปอยู่ที่จะทำอะไรทำอย่างไรให้กลับมาถามตัวเองก่อนทำไมฉันต้องทำสิ่งนี้ คนเราไม่ได้มีเวลาชีวิตมากพอที่จะไปทำทุกสิ่งที่อยากจะทำ จึงต้องถามตัวเองเสมอว่า เราทำสิ่งนี้เพื่ออะไรคำว่าทำสิ่งนี้เพื่ออะไร คำสั้นๆก็คือทำทำไม คุ้มค่ากับเวลาที่จะลงทุน ไปทำหรือไม่นะครับ คนสำเร็จจะเริ่มต้นจากภาพใหญ่ เห็นภาพรวมนั่นเองครับ ภาพรวมภาพใหญ่ ใน ด้านต่างๆจะเห็นภาพเชื่อมโยงกันให้หมดก่อน คำว่าเห็นภาพในที่นี้ก็คืออาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงแต่ควรจะมองให้ออกว่า เราจะเดินไปสู่จุดนี้เช่นถ้าเป็นเรื่องงานจะไปจบที่ตำแหน่งอะไรสุดท้าย คนสำเร็จจะไม่ลุ้นครับ คนสำเร็จจะไม่รอเป็น chance แล้วแต่โอกาสแต่จะเป็นคนที่เลือก choose choice ทั้งงานชีวิตนะครับเห็นภาพใหญ่ก่อน คนสำเร็จมักจะเริ่มต้นจากคำถาม3คำถามใหญ่ๆ3คำถามใหญ่ๆเราจะไปที่ไหน ปัจจุบันเราอยู่ที่ไหนแล้วจะไปที่นั่นได้อย่างไรคำถามแบบนี้ครับจะช่วยให้เรา มีสติกับตัวเองมากขึ้นถ้าเรากำลังเดินไปสู่จุดที่ไม่ใช่เราก็จะได้ถอยเข้าสู่เส้นทาง ผมปิดท้ายในการบรรยายคลิปนี้ ด้วยเรื่องที่เป็นแก่นสำคัญ คนสำเร็จจะเริ่มต้น ที่ความคิดครับ เพราะความคิดกำหนดชีวิตของเรา อะไรที่เราคิดอยู่ตลอดเวลา อะไรที่เราคิดย้ำๆซ้ำๆซ้ำๆสิ่งนั้นจะกลายเป็นความจริง มันจงเลือกที่จะคิดในสิ่งที่อยากจะให้เป็นให้เกิดให้มีให้ได้ เช่น ถ้า ไม่อยากมีเป้าหมายไม่อยากตั้งเป้าหมายก็จงคิดเรื่องไม่ตั้งเป้าหมายอยู่ตลอดเวลา ถ้าต้องการความสำเร็จก็จงพูดคำว่าความสำเร็จในเรื่องต่างๆให้ชัดเจนตลอดเวลา คลิปนี้คุยเรื่อง Start เริ่มต้น เพื่อความสำเร็จ เดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับ จะมีคลิปว่าด้วย Smart เพื่อความสำเร็จ หรือ Start Up เพื่อความสำเร็จ คุยกับผม Prachasan Saenpakdee ถ้าท่านสนใจ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปเรื่อยๆ อีกสักระยะผมจะแชร์ Mind Map ชุดนี้นะครับ แผนที่เหล่านี้ เพื่อให้ทุกท่านได้ดาวน์โหลดไปใช้ประโยชน์ พัฒนาตนเอง ครับ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ณ เวลานี้มีสิ่งใดที่ช่วยกันได้ เราก็ต้องช่วยกัน ในสังคมต้องการการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้ทุกท่านได้สนุกกับการเรียนรู้ ผมดร.โหน่งรักทุกคน คลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านครับ